สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ทำหยุดทำนิ่งให้มากที่สุด เรามีเวลาในโลกนี้น้อย อย่าคิดว่าเรามีเวลามาก สิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ยังมีอีกมากมาย เพราะความรู้ที่เกิดจากการหยุดนิ่งนั้นมากมายมหาศาล แม้อายุยืนยาวไปอีก 1,000 ปี ก็ยังศึกษาความรู้วิชาธรรมกายไม่หมด เพราะฉะนั้นช่วงเวลาของเรามีนิดเดียว หลวงพ่อว่ามันมีไม่มากเลย เราควรจะสงวนเวลาอันมีค่าเอาไว้สำหรับทำหยุดทำนิ่งให้มากที่สุด ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตาม หยุดกับนิ่งสำคัญมากที่สุดเลย ต่อไปเมื่อเราหยุดนิ่งได้ เราจะเข้าใจ ค่ะคุณผู้ชมคะ และเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ คณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเดินทางมาร่วมบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐิน เชื่อมสายบุญกับพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเนืองแน่นค่ะ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ภาพของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ต่างเดินทางมาร่วมสร้างบุญใหญ่ ทอดกฐินสามัคคีกว่า 500 ท่าน เป็นภาพแห่งความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามที่ทุกท่านได้สวมใส่ชุดขาวๆพร้อมเพรียงกันมาร่วมสั่งสมบุญในคราวนี้ โดยเฉพาะบุญกฐินในวันนี้ คือพลังศรัทธาที่มีต่อครูบาอาจารย์ เป็นงานบุญประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ที่เหล่าศิษยานุศิษย์ต่างรอคอยให้ถึงวันนี้ เพื่อร่วมทอดกฐินบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นกฐินครั้งประวัติศาสตร์ โดยมีริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรจีวรของท่านเจ้าภาพเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี นับเป็นริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรจีวรที่ยาวที่สุด ตั้งแต่จัดงานบุญทอดกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีแห่งนี้ จากนั้นเป็นการอัญเชิญผ้าไตรจีวรของคณะประธานหลักสถาปนาอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายคือ กัลยาณมิตรเพียรใจ และกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล ตามด้วยคณะของกัลยาณมิตรสุนีพร เลิศกุณธานนท์ และกัลยาณมิตรเพชรรัตน์ โพธิวัฒนเสถียร ได้อัญเชิญผ้าไตรจีวรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยกฐินสามัคคีในปีนี้ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นประธานกฐิน มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวัฒน์ อภิชนากร กัลยาณมิตรจันทิมาวัชรพงษ์วณิช และกัลยาณมิตรอรพินลีประเสริฐพันธ์ เป็นศิษย์เป็นประธานทอดผ้ากฐิน และในโอกาสนี้พระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโพ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ตามหลักวิชา เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ บุญศักดิ์สิทธิ์ในการทอดผ้ากฐิน ในการเชื่อมสายบุญกับครูบาอาจารย์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และนำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน พร้อมกันนี้ท่านประธานก็ได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ในส่วนของผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และอปโลกผ้ากฐิน ทั้งนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายปัจจัยบริวารกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ รวมถึงผู้แทนลูกหลานคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ก็ได้น้อมถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุผู้จำพรรษา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีทุกรูปอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัย พิธีกล่าวคำถวายอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ก่อสร้างอาคาร พิธีกล่าวคำถวายกระเบื้องมุงหลังคา พิธีกล่าวคำถวายระบบไฟฟ้า พิธีกล่าวคำถวายระบบเสียง พิธีกล่าวคำถวายระบบน้ำ พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้ครอบครัวโรจนศิลป์วิไลก็ได้น้อมถวายปัจจัยบริวารกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ตามด้วยคณะเจ้าภาพทุกๆคณะก็ได้น้อมถวายบริวารกฐินและในการนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้น้อมนำปัจจัยบริวารกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทั่วหน้าค่ะ ซึ่งการทอดกฐินในปีนี้ปัจจัยบริวารกฐินที่ทุกท่านได้ร่วมกันถวายเป็นสามัคคีบุญที่มาด้วยจิตตั้งมั่นศรัทธาเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ชีวิตมนุษย์เมื่อเทียบกับอายุของโลกใบนี้นับว่าสั้นยิ่งนักไม่ต่างจากฟองคลื่นที่เกิดแล้วสลายไปในพริบตาแต่พวกเรามิได้กำเนิดมาเพื่อสลายตัวไปอย่างไร้ค่าดุจฟองคลื่นเราเป็นหนึ่งในจำนวนมนุษย์อันน้อยนิดที่มีโอกาสฝากผลงานอันยิ่งใหญ่ไว้ในพระพุทธศาสนา และสำคัญยิ่งได้สร้างบุญใหญ่เอกวิหารทานอาคาร 108 ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเป็นอาคารรองรับผู้มีบุญจากทิศทั้งสี่มาปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายภายในตามหลักวิชาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่านได้ทุ่มเทสละชีวิตเป็นเดิมพันจนค้นพบสุดยอดวิชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับคืนมาอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติสืบต่อไปค่ะ
กฐินปีนี้นะครับก็คือ ตั้งใจรับกันกับเพื่อนนะครับ ได้ปวารณามาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมแล้วนะครับก็7เดือนก่อนที่จะถึงวันทอดกฐินจริงนะครับเพื่อรวบรวมปัจจัยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาคาร108ปีครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับก็รู้สึกปลื้มปิติมากเลยครับเพราะมีเวลาเตรียมตัวนานในการที่จะทอดกฐินในครั้งนี้นะครับแล้ววันนี้ขณะอัญเชิญพระไตรก็ปลื้มมากเลยครับนึกถึงคุณยายด้วยนะครับเพราะว่าคุณยายก็เป็นครูที่สอนพวกเรานะครับได้ให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับและคุณยายก็เป็น ศิษย์เอกของหลวงปู่วัดปากน้ำด้วยนะครับก็ขณะเดินอัญเชิญพระไตรก็พยายามนึกถึงคุณยายนะครับว่าเปรียบเสมือนกับคุณยายก็มาร่วมงานทอดกฐินกับพวกเราด้วยนะครับก็ที่ผ่านมานะครับก็เดินทางมาร่วมทอดพระป่าด้วยเกือบทุกครั้งเลยนะครับความก้าวหน้าในการก่อสร้างอาคารก็เร็วมากเลยนะครับมาทุกครั้งก็ได้ขึ้นไปดูอาคารนะครับว่าโอ้มีความก้าวหน้ายังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ใกล้สำเร็จเต็มทีแล้วครับแล้วก็ปลื้มปิติมากเลยว่าพวกเราจะได้ใช้อาคารในเร็วๆนี้แล้ววันนี้ก็ มีคนมาร่วมงานเยอะนะครับก็เห็นตัวอาคารด้วยนะครับในอนาคตก็หวังว่าจะมีคนมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมที่อาคารหลังนี้เป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับ
วันนี้ได้มาทอดกฐินสร้างอาคาร 108 ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ คือจากเดิมเนี่ยเมื่อตอนเดือนกรกฎาคมนะคะ ได้เป็นประธานทอดผ้าป่า สร้างอาคาร 108 ปีนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ รู้สึกว่าเราอยากทำเพิ่ม ถ้ามีปัจจัยมากกว่านี้เราก็อยากจะทำเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าในวันทอดกฐินนะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะมีงานทอดกฐิน ก็อยากจะมามากๆนะคะ เลยตั้งใจว่าคราวนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ ตั้งใจบินมาทอดกฐินธรรมชัยที่วัดใหญ่นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวันนี้วันสุดท้ายก่อนที่จะบินกลับชิคาโกนะคะ ก็ขอมาร่วมงานทอดกฐินที่สร้างอาคาร 108 ปีครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะตอบแทนพระคุณนะคะ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณยายอาจารย์ และตอบแทนพระคุณของหลวงน้าสุวิชาโพนะคะ ที่ท่านเมตตาให้บุญใหญ่เป็นประธานทอดพระป่านะคะถ้ามีโอกาสมีปัจจัยก็อยากจะทุ่มถวายช่วยหลวงน้าอีกนะคะ เพื่อสร้างอาคาร 108 ปีให้ได้สำเร็จนะคะ
ที่เนี่ยเป็น แผ่นดินเกิดของหลวงปู่ท่านนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มใจมากๆที่วันนี้ได้มาทำกฐินที่สองพี่น้องแห่งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยก็เคยมาตอนธรรมยาตราเมื่อปีที่แล้วนะครับ เคยมาทำครัวอยู่ทางฝั่งด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ที่น่าจดจำไว้ด้วยก็คือว่ามีเช้าวันหนึ่งเช้ามืดวันหนึ่งที่เรามาทำไข่กระทะนะเราพบว่าเครื่องที่เราเก็บไว้อยู่ในอาคารฝั่งตรงข้ามครับ ก็คือประตูตอนตี 5ครับยังปิดอยู่เลย วันนั้นต้องปีนเข้ามานะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วพอทราบว่าวันนี้ ทางอาจารย์วิดาชวนมาว่าเนี่ยอาคารตรงนี้ทำกฐินแล้วนะครับ ก็เราจำได้ทันทีนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าวันนี้เลยมา ปลาบปลื้มในบุญที่ท่านได้ ให้กับลูกหลานของท่านนะครับ ได้มาร่วมบุญทำสร้างอาคารนี้ก็มีส่วนในบุญนี้ด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อสร้างศูนย์ฝึกธรรมทายาทค่ะ ภายในงานริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะประธานกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปิติท่ามกลางเสียงสาธุการของผู้มีบุญที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายใจให้ใสสว่างบริสุทธิ์หยุดนิ่งตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อก่อนที่ท่านประธานกฐินคือกัลยาณมิตรพรชัยกัลยาณมิตรภัทรายุทธกัลยาณมิตรคุณากรประกอบวณิชกุลกัลยาณมิตรธัญพัฒน์และกัลยาณมิตรพนการตันติวานิชยสุขได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินก็ได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ถวายผ้าไตรและบริวารกฐินรวมทั้งจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ซึ่งพิธีทอดกฐินในปีนี้ก็เพื่อสร้างศูนย์ฝึกธรรมทายาทใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมพระภิกษุและสามเณร โดยคณะประธานกฐินและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนสำคัญให้งานบุญครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรามีบรรยากาศงานบุญพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดราชปักษีจังหวัดอ่างทอง วัดประชาวาสอัมพวันจังหวัดปราจีนบุรี และวัดอนุภาสกฤษดารามหรือวัดเกตโฮจังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกับร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะณ วัดราชปักษีตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2567 ภายในงานได้มีคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยมาร่วมถวายค่ะ ภายในงานหลังจากได้ร่วมอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วได้รับความเมตตาจากพระครูสถิตวรธรรมเจ้าคณะตำบลบางแก้วเจ้าอาวาสวัดราชปักษีเป็นประธานสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรดร.สุชาดาทองมาลัยและคณะเป็นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอัปโลกกฐิน นอกจากนี้ยังมีคณะเจ้าภาพอีกหลายคณะพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้เป็นจำนวนมากอย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ซึ่งปัจจัยกฐินในปีนี้ทางวัดราชปักษีจะนำมาบูรณะสร้างวิหารหลวงพ่อพระรอดวชิรโมลีสร้างห้องน้ำห้องสุขาพระภิกษุสงฆ์รวมถึงสาธุชนและเสนาสนะต่างๆภายในวัด รวมถึงสนับสนุนโครงการต่างๆทางพระพุทธศาสนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ส่วนที่วัดประชาวาสอัมพวันจังหวัดปราจีนบุรีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ซึ่งเป็นโครงการที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจัดขึ้นเพื่อน้อมบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยโดยผู้แทนคณะศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินและจัตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติในบุญด้วยกันทุกท่านค่ะ นับว่าเป็นภาพอันงดงามที่เราได้เห็นถึงความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่จะนำพาพระพุทธศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยณ วัดอนุภาสกฤษดารามหรือวัดเกตโฮ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินทั้งยังน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ซึ่งภาพงานบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้เชื่อมั่นว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้มีบุญทุกท่านเพราะเป็นมหากาลทานที่ทุกท่านต่างรอคอยมาแรมปีอีกทั้งยังได้ถวายทรัพย์ที่หามาได้โดยยากเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะที่โรงเรียนกำแมดคำเจริญจังหวัดอุดรธานีค่ะได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดโคกสว่างจังหวัดอุดรธานีเพื่อสร้างหอระฆังค่ะ สำหรับการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นำโดยนางดาวรุ่งมุกดากิจผู้อำนวยการโรงเรียนกำแมดคำเจริญได้นำนักเรียนและคณะครูทั้งโรงเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมด้วยความตั้งใจโดยเริ่มตั้งแต่การบอกบุญชาวบ้านในชุมชนและร่วมกันพัฒนาวัดเพื่อเตรียมงานทอดกฐิน ส่วนวันงานทอดกฐินนักเรียนได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินโดยมีเด็กหญิงณัฐนิชาดุงศรีแก้วเป็นประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ได้นำกล่าวคำถวายกฐินทั้งยังได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินก และบริวารกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยค่ะ ซึ่งวัดโคกสว่างในหลายปีที่ผ่านมายังไม่มีประธานกฐินหลัก ทางวัดและชาวบ้านจึงจัดงานบุญเป็นบุญดอกผ้าแทนบุญกฐิน แต่ในปีนี้ได้มีเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนกำแมดคำเจริญ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการดาวรุ่งมุกดากิจ ได้นำกฐินมาถวายนำมาซึ่งความปลื้มใจให้กับชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางวัดมีความตั้งใจที่จะนำปัจจัยจากการทอดกฐินในครั้งนี้นำไปสร้างหอระฆังต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายกุมะประเทศญี่ปุ่นได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่นค่ะณ หมู่บ้านปฏิบัติธรรมญี่ปุ่น วัดพระธรรมกายกุมะได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่น โดยพระอาจารย์ได้สอนการฝึกสมาธิเบื้องต้น โดยได้สอนให้ทุกคนรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หรือความทุกข์ทั้งปวงได้ และสามารถเข้าถึงบรมสุข นั่นคือเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่มีอยู่ในตัวของทุกคน ก่อนที่จะนำปฏิบัติธรรมภาษาญี่ปุ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบเงียบ ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมแต่ละท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี มีอารมณ์สบาย ใจหยุดนิ่ง ได้รับความสุขจากการนั่งสมาธิในสถานที่ที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม นอกจากนี้ทุกท่านยังมีความเข้าใจหลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้น และตั้งใจจะกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังตั้งใจจะกลับมาร่วมปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมญี่ปุ่น วัดพระธรรมกายกุมมะอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกันพัฒนาบริเวณโดยรอบวัดให้มีความสะอาด ความสว่าง ความสงบ เพื่อให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม และเป็นที่ตั้งศรัทธาของชาวพุทธค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีถวายกองบุญครัวมหาทานโดยมีเจ้าของร้านตุ๊กตุ๊ก98และเบรคฟาสต์วิททิฟฟานี่เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายผ้าไตรจีวรสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพงรัตนสิงห์กัลยาณมิตรอภินันท์กัลยาณมิตรพันลบรัตนสิงห์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ส่วนประธานบุญพิธีทั้ง4คณะและสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีและนำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านค่ะ จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ซึ่งพิธีตักบาตรในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่ร่วมแรงร่วมใจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคค่ะ โดยภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมนชยาไข่จันเศษเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนท่านประธานนำกล่าวก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรภูเวียงคำนครประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์สิทธิชัยทิตตชโยเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 บ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะอันดับ 1 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับ 2 จังหวัดเลยอันดับ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับ 4 จังหวัดร้อยเอ็ดอันดับ 5 จังหวัดลำปางอันดับ 6 จังหวัดหนองคายอันดับ 7 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับ 8 จังหวัดปทุมธานีอันดับ 9 จังหวัดแพร่และอันดับ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 นครหลวง 12 อันดับ 7 นครหลวง 11 อันดับ 8 แก้วภูธร 1 อันดับ 9 นครหลวง 17 และอันดับ 10 นครหลวง 16 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 6,881 ล้านจบเนื่องในวันลอยกระทงตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วค่ะส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมพิธีมุทิตาสักการะพระมหาเถระและพระเถระ 40 30 20 และ 10 พรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยพิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมรับบุญปลูกต้นทรัพย์บานชื่นเพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราปีที่ 13 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 โดยจะมีการปลูกตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 14 น.ถึง 17:30 น.ค่ะ ณ แปลงปลูกหลังวิหารคดตรงข้ามวิหารคดค17 ถึง 20 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-653-9122 และ 096-005-1984 ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 โดยท่านที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศค่ะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า โสวจัสตา เอตัมมังคลมุตตมัง ความเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย เป็นมงคลสูงสุด สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ